อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนนะคะสำหรับคาบนี้นะคะก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะหนูปลูกต้นไม้นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลแปลงเพาะกล้านะคะจากความจากคาบที่ผ่านมานะคะนักเรียนนักเรียนได้เรียนวิธีการเพาะเมล็ดไปแล้วใช่ไหมคะอ่านั่นก็คือมีวิธีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่งเลยก็คือการเพาะเมล็ดในอะไรคะในภาชนะสองก็คือการเพาะเมล็ดในกระบะเพาะสามการเพาะเมล็ดในอ่าแปลงปลูกใช่ไหมคะเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยเมล็ดที่นักเรียนได้เพาะนะคะเจริญเติบโตไหมเอ่ยอ่าอย่าลืมส่งที่เราเพาะส่งรูปภาพที่เรากำลังปฏิบัติเพาะให้คุณครูด้วยนะคะเพราะว่าอ่าจะมีคะแนนให้นะคะนักเรียนอ่ะทีนี้นะคะนักเรียนเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะหนึ่งบอกวิธีการปลูกต้นไม้และประโยชน์ของการปลูกต้นไม้สองใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการปลูกต้นไม้ได้อย่างเหมาะสมและประหยัดสามปลูกต้นไม้ได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยนะคะนักเรียนอ่ะทีนี้นะคะเราไปดูในเรื่องของการดูแลแปลงเพาะกล้านะคะนักเรียนเมื่อเราปลูกพืชตามวิธีที่ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะก็ต้องรู้วิธีดูแลรักษาพืชจึงจะเจริญเติบโตได้ดีใช่ไหมคะซึ่งเมื่อเรานำเมล็ดลงเพาะแล้วใช่ไหมคะเราก็ควรที่จะหมั่นดูแลแปลงอย่างใกล้ชิดนะคะโดยดูแลความชื้นของดินนะคะบริเวณแปลงที่เราปลูกนะคะเนื่องจากว่าการงอกของเมล็ดนะคะต้องมีความชื้นเพียงพอนะคะแต่ไม่มีน้ำขังนะคะนักเรียนเพราะถ้าน้ำขังแล้วก็จะทำให้เมล็ดนั้นอ่าเน่าได้แล้วก็มันไม่เจริญเติบโตนั่นเองนะคะนอกจากนี้ก็ยังต้องระวังนกหนูมดรวมถึงแมลงบางชนิดที่ชอบที่ชอบขุดคุ้ยเมล็ดขึ้นมากินอีกด้วยนะคะดังนั้นนะคะเราก็จึงควรที่จะดูแลแปลงเพาะแปลงเพาะกล้านั่นเองนะคะถ้าเราไม่ดูแลก็อาจจะทำให้ต้นกล้าเป็นยังไงคะไม่เจริญเติบโตนั่นเองนะคะอาจจะมีแมลงมามากินเมล็ดของเราต้นกล้าก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะหรือถ้าฝนตกหนักก็อาจจะทำให้เป็นยังไงคะบริเวณแปลงของเรามีน้ำท่วมน้ำท่วมขังก็อาจจะทำให้เมล็ดของเราเน่าได้นะคะดังนั้นเราก็จะเราจึงควรที่จะดูแลแปลงเพาะกล้านั่นเองนะคะทีนี้มีวิธีการดูแลแปลงเพาะกล้าอย่างไรนะคะนักเรียนเราไปดูวิธีการดูแลกันเลย อ่าวิธีที่หนึ่งนะคะนักเรียนก็คือการรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะคะนักเรียนซึ่งการรดน้ำต้นไม้นะคะให้เรารดน้ำช่วงเช้าและเย็นนะคะถ้าวันไหนที่มีฝนตกนะคะนักเรียนให้เรางดนะคะไม่ต้องรดน้ำนะคะอ่าเพราะว่าได้อะไรคะได้ความชุ่มชื้นจากน้ำฝนแล้วนะคะและก็หากพบว่ามีน้ำขังไม่ซึมนะคะมีน้ำขังอยู่นะคะให้เราทำร่องระบายน้ำข้างแปลงลงดินนะคะอ่าเรามาดูวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองก็คือเมื่อต้นกล้าของเรางอกนะคะให้เราหมั่นสำรวจดูต้นกล้านะคะในแปลงที่เราเพาะนะคะถ้าพบว่ามีการขึ้นเบียดแน่นเกินไปนะคะนักเรียนอ่าเราจะต้องถอนบางต้นออกนะคะเพื่อไม่ให้อะไรเอ่ยไม่ให้แย่งอาหารกันนะคะรากก็จะได้ไม่พันกันด้วยนะคะโดยเลือกถอนต้นที่มีขนาดเล็กนะคะเราจะเรียกวิธีนี้ว่าการทิวนั่นเองนะคะอ่าเรามาดูวิธีต่อไปนะคะนักเรียนก็คือเมื่อต้นกล้าเติบโตนะคะมีใบ ห้าถึงหก คู่นะคะนักเรียนเราก็สามารถที่จะขุดย้ายไปปลูกในแปลงจริงได้เลยนะคะอ่าทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะนักเรียน การรดน้ำต้นไม้นะคะนักเรียนอ่าเราไม่ควรที่จะรดตอนไหนเอ่ยเราไม่ควรที่จะรดตอนเที่ยงอ่าเที่ยงที่มีแดดจัดๆนะคะเราไม่ควรรดน้ำนะคะหรือช่วงที่อ่ามีแสงแดดแรงนั่นเองนะคะเพราะอะไรเพราะพืชมันจะเกิดอาการดังนี้เลยนะคะหนึ่งเลยมันจะเกิดอาการอะไรเอ่ยมันจะเกิดอาการหน้าน้ำต้มใบนะคะน้ำต้มใบนะคะก็คือไอน้ำที่ร้อนระเหยขึ้นมาถูกใบทำให้ใบนั้นช้ำนะคะอาการที่สองก็คือเราจะเรียกว่าใบต้มน้ำนะคะใบต้มน้ำคืออะไรน้ำขังอยู่บนใบโดยความโดนความร้อนจนใบช้ำนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเราก็ไม่ควรที่จะอ่ารดน้ำในช่วงกลางวันหรือช่วงที่มีแดดอ่าแดดแรงแสงแดดแรงนั่นเองนะคะนักเรียนอ่าทีนี้ เรามาดูต่อนะคะนักเรียน การรดน้ำนะคะนักเรียนเราควรที่จะใช้บัวรดน้ำนะคะ หรือเราจะใช้สายยางฉีดพ่นที่ เป็นฝอยและก็อย่ารดน้ำมากเกินไปนะคะ จะทำให้อะไรคะ มีน้ำไหล เพราะจะทำให้เมล็ดของเราก็จะไหลรวมกันเป็นกระจุกหรือหรือว่ากระเด็นออกจากอ่ากระเด็นออกนอกแปลงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน วิธีที่สองในการดูแลแปลงเพาะกล้าของเราก็คือเป็นการกำจัดวัชพืชนะคะนักเรียนอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูก่อนว่าวัชพืชเนี่ยคืออะไรเอ่ย วัชพืชก็คืออะไรคะ วัชพืชหมายถึงนะคะนักเรียนเป็นพืชที่ขึ้นในที่ที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะคะ ในที่ที่เราไม่ต้องการให้ขึ้นนะคะ เพราะจะทำให้พืชที่เราปลูกไว้ไม่เติบโตเท่าที่ควรนั่นเองนะคะ เมื่อเราเพาะเมล็ดจนงอกนะคะ และเจริญเติบโตได้ระยะหนึ่งก็จะพบปัญหาเรื่องวัชพืชที่ขึ้นแทรกอยู่กับต้นกล้านั่นเองนะคะอ่าซึ่งวัชพืชวัชพืชที่ขึ้นในแปลงเพาะนะคะ มันก็จะแย่งอะไรคะ จะแย่งธาตุอาหารในแปลงเพาะ จะแย่งธาตุอาหารกับต้นกล้าที่เราปลูกนั่นเองนะคะ มันก็จะทำให้ต้นกล้าขาดธาตุอาหารใช่ไหมคะ หรือได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ ทำให้เจริญเติบโต ไม่เต็มที่นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็ควรที่จะ กำจัดวัชพืชนะคะ ซึ่งมีวิธีการ ปฏิบัติอ่าดังนี้เลยเราไปดูนะคะว่าเราจะกำจัดวัชพืชอย่างไรนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเรามารู้จักวัชพืชก่อน วัชพืชนะคะนักเรียนจะแบ่งด้วยกันสองพวกใหญ่ๆอ่ามีอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยเราจะเรียกว่า วัชพืชน้ำอย่างเช่นนะคะ จอก ไข่น้ำ ผักตบโจผักตบชวา และก็แหนนะคะอ่าต่อไปนะคะเป็นวัชพืชบกนะคะนักเรียนวัชพืชบกอย่างเช่นแห้วหมูหญ้าชันอากาศนะคะ นักเรียนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะจอกคืออะไรอ่าแห้วหมูคืออะไรอ่ะให้นักเรียนไปค้นหาเพิ่มเติมใน Google หรือว่าใน YouTube กันได้เลยนะคะ เรามาดูต่อไปนะคะ เรามาดูการกำจัดวัชพืชนะคะ เราจะมีวิธีการกำจัดอ่าด้วยกันสองวิธีนั่นเองนะคะหนึ่งนะคะ การถอนด้วยมือหรือใช้จอบถากนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะนักเรียนเหมาะกับการใช้ในแปลงขนาดเล็กนะคะ เนื่องจากต้องใช้เวลามากนะคะ เราจะถอนวัชพืชหลังจาก การรดน้ำแล้วนะคะ เนื่องจากดินจะนิ่มทำให้ถอนออกได้ง่ายนะคะ เราสามารถนำวัชพืชที่ถอนได้ใส่ในหลุมนะคะ หรือภาชนะเพื่อหมักไว้เป็นปุ๋ยได้อีกด้วยนะคะอ่าดังนั้นนะคะ การถอนวัชพืชนะคะ เราควรที่จะอะไรคะนักเรียน เราควรที่จะรดน้ำนะคะ ให้ดินเป็นยังไงคะ ให้ดินแฉะนั่นเองนะคะอ่าซึ่งจะทำให้เราถอนได้ง่ายขึ้นนะคะ หากถอนเมื่อดินแข็งจะทำยังไงเอ่ย จะทำให้วัชพืชขาดแล้วก็รากมันก็ไม่ออกใช่ไหมคะ มันก็ยังฝังอยู่ในดินอ่าถ้าเราทิ้งไว้มันก็จะงอกนะคะ ขึ้นมาใหม่ได้นะคะอ่าเรามาดูวิธีที่สองนะคะ ในการกำจัดวัชพืชก็คือการอ่าใช้สารเคมีนะคะนักเรียนอ่ะซึ่งการใช้สารเคมีนะคะ เป็นวิธีที่ใช้อ่าวิธีนี้นะคะ เป็นการใช้สารเคมีราดหรือฉีดพ่นวัชพืชนั่นเองนะคะ ซึ่งเหมาะกับพื้นที่ ซึ่ง ซึ่งเหมาะกับ ซึ่งเหมาะกับแปลงพืชที่มีพื้นที่มากนะคะ เพราะว่ากำจัดวัชพืช เร็วกว่าการถอนหรือ หรือทากนะคะ แต่ผู้ที่ใช้สารเคมีนะคะ นักเรียนเราจะต้องมีอะไรคะอ่าเราจะต้องมีความรู้นะคะ ในวิธีใช้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีความรู้เป็นยังไงเอ่ย อาจเกิดอันตรายใช่ไหมคะ ต่อผู้ต่อสุขภาพผู้ใช้สารเคมีแล้วก็คนที่อยู่อ่าใกล้เคียงใกล้เคียงได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีอ่าความรู้นั่นเองนะคะ เรามาดูต่อไปนะคะ นักเรียนนอกจากอ่ะนอกจากการรดน้ำต้นไม้แล้วนะคะ นักเรียน แล้วก็การอะไรคะ การรดน้ำต้นไม้ การกำจัดวัชพืชแล้วนะคะ ก็ยังมีวิธีการดูแลแปลงเพาะกล้าอย่างเช่นนะคะ ข้อที่สามนะคะ ที่คุณครูอ่ายกขึ้นมานะคะ ไม่มีในหนังสือนะคะ นักเรียน ก็คือการพรวนดินนะคะอ่าการพรวนดินคืออะไร การพรวนดินนะคะ นักเรียนก็จะเป็นการช่วยทำให้ดินร่วนซุยนะคะ และระบายน้ำได้ดีนะคะ ต้นกล้าจะดูดซึมสารอาหารในดินได้สะดวกนั่นเองนะคะ จึงเจริญเติบโตได้ดีนะคะ วิธีพรวนดินก็คือทำได้โดยใช้อะไรเอ่ย โดยใช้ส้อมพรวนนั่นเองนะคะ พรวนดินรอบๆโคนต้นกล้านะคะ และก็ขณะพรวนดินนะคะ เราก็อาจจะใช้ เราก็อาจจะใส่ปุ๋ยเพื่อให้ต้นกล้าได้รับสารอาหารอ่ามากขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูต่อไปนะคะ นอกจากพรวนดินแล้วนะคะ เราจะมีวิธีการดูแลแปลงเพาะกล้าก็คือการใส่ใส่ปุ๋ยนั่นเองนะคะ เรามาดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ การใส่ปุ๋ยนะคะนักเรียนเป็นการให้สารอาหารแก่ต้นกล้านะคะ เพิ่มเติมจากที่ได้รับจากไหนเอ่ย จากในดินนะคะ โดยปุ๋ยที่เราเลือกใช้นั้นนะคะ ควรเป็นปุ๋ยจากธรรมชาตินะคะนักเรียน อย่างเช่นปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์ ปุ๋ยหมักจากพืช ปุ๋ยน้ำชีวภาพนะคะ เพราะปุ๋ยเหล่านี้สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ และไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นอันตรายไว้ในดินนะคะ จึงทำให้อะไรคะ จึงไม่ทำให้ดินเสียแล้วก็ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นการดูแลแปลงเพาะกล้าที่เราได้เรียนในวันนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยกี่วิธีคะที่คุณครูได้สอนในวันนี้ก็คือ สาม สี่ วิธีใช่ไหมคะหนึ่งเลยก็คือการรดน้ำต้นไม้ไม่ควรรดตอนไหนเอ่ยไม่ควรรดตอนเที่ยงนะคะ หรือตอนที่มีอ่าแดดจัดนั่นเองแดดแรงนั่นเองนะคะ ควรรดเช้าเย็นนะคะสองวิธีที่สองก็คือเป็นการกำจัดวัชพืชใช่ไหมคะ พืชที่ไม่ต้องการมาขึ้นในแปลงของเรา เราจะมีการกำจัดสองวิธี ก็คือถอนด้วยมือหรือใช้จอบนั่นเอง วิธีที่สองก็คือใช้สารอ่าใช้สารเคมี นอกจากนี้เราก็อาจจะอะไรคะนักเรียน เราก็อาจจะมีการพรวนดินนะคะ เข้ามาช่วยแล้วก็การใส่ปุ๋ยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนในเรื่องของการดูแลแปลงเพาะกล้านะคะ ไว้แค่นี้นะคะ แล้วเราจะมาเจอกันในคาบหน้า เป็นคาบสุดท้ายนะคะ เนื้อหาสุดท้ายของเทอมที่หนึ่งนะคะ ก็คือการดูแลรักษาอุปกรณ์นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนให้ติดตามอาตอนต่อไปได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์